สวัสดีครับ เลี้ยงแกะยังไงให้สวยนะครับ ก็ต้องนี่เลยครับ เอามาปล่อยวิ่งเล่นบ่อยๆนะครับ อากาศดีๆอย่างเงี้ยครับ ปล่อยเขาลงมารีแลกซ์ ได้ คลายเครียดอะไรเงี้ยครับ แล้วเขาจะกินเก่งโตเร็ว อ้วนท้วนนะครับ ก็คือวิถีธรรมชาติของเขา พวกนี้คือดอปเปอร์ครับ แกะดอปเปอร์ เป็นตัวผู้ทั้งหมดไข่สวยๆเลยครับ หุ่นกำยำ ในนี้ก็มีทั้งพันธุ์แท้แล้วก็ เลือดสูง เนี่ยอย่างตัวเนี้ยนะ เดี๋ยวนี้ก็เลือดสูงครับ แต่สวยนะเห็นไหมฮะ แต่ตัวหน้าขาวนี่ก็เลือดสูง แต่หุ่นใกล้เคียงพันธุ์แท้เลย พันธุ์แท้จะเตี้ยล่ำ แต่ว่าตัวที่เป็นเลือดสูงอายุมากกว่าด้วยครับ เนี่ยครับ ก็เลี้ยงง่ายครับ แกะเหมือนวัวครับ สัตว์สี่กระเพาะกินหญ้าเป็นหลัก พวกนี้ก็นิยมทำไปเป็นพ่อพันธุ์เนี่ย หื่นนะครับพวกนี้ แต่ว่ายังเด็กอยู่ยังหนุ่มอยู่ ต้องใช้เวลาเลี้ยงอีกสัก 4 เดือนนะฮะ กำลังสวยเลย เป็นพ่อพันธุ์ได้ละ นะครับ แต่จริงๆอายุเขาปีกว่า ถ้าสนใจก็ มาดูตัวจริงนะครับ ที่ นิวแลนด์ฟาร์ม สวนผึ้ง ราชบุรี ขอบคุณครับ จะฝากเบอร์ไว้ให้นะ บ๊ายบาย จะบุ๋ย